สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำ
ไม่หมดเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เอาเสียคันนี้คันใหม่เหรอ ใหม่ทั้งคันเลยใช่ไหมแกะกล่อง
ใช่เหล็กยังไม่ผุเลยเต็มหัวเลย
ข ขอกล่อง ขอกล่องไว้ห่อล้อเหล็กได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้จัดใหม่เลยนะครับผม รถหยอดข้าว คูโบต้านะครับ
ยันมาแล้วครับ
อันนี้เจรัตปะเนี่ย
ค่ะ
จะป๊อปไปบ่นอะไรนะ ฮะ
เดี๋ยวบ๊อบไปบ่นเมียอะไรเฟสอ่ะ
<laughs> เออ
โอ้ บ่นน่ะเอฟของอ่ะ
เออใหม่มากมันทำอะไรได้บ้างนะเจ๊ใส่เครื่องดำก็ได้ไหม
ตัวนี้ใส่เครื่องดำไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ได้
มันเป็นรถหยอดโดยเฉพาะเลย
อ๋อฉีดยาก็ไม่ได้
ฉีดยาได้
อ๋อแพงไหมเจ๊
อันนี้เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
550,000
550,000ได้เครื่องหยอดด้วย
ค่ะ
อันนี้ถังยา
ค่ะ
ฉีดยาได้ เอาปิดไม่เป็นอีกไม่น่าเปิดเลย
ยันมากเฮ้ย
550,000อ๋อทางทอง มาจากทางทอง
ไอ้ป๊อป
เท่ากับว่าตอนนี้
ใส่มานานแล้ว
มีกี่คันนะเจ๊
ยาหยอด
สองคันอีกคันหนึ่งไปหยอดตรงไหนนะ
ดำเหมือนกันไหม
อีกคันนึงจอดอยู่หอเนี่ย
เหมือนกันไหม อายุมันไม่เหมือนกันการลอกได้ไม่เหมือน
อ๋อ
อย่าคุมไม่อยากขยะ
เจ๊ข้าวนะครับ
อยากขยะ ไปดูเป็นป๊อปขยะ
เติมเต็มเนี่ยไปได้กี่ไร่ครับเสียเนี่ย
5 ถึง 6
4 ถึง 5 5 6ประมาณแล้วแต่เราปรับพี่ถ้าเรานั่น
อ๋อเราจะปรับ
เติมเต็ม4ช่องเนี่ยเหรอ
ใช่ถ้าเราปรับฟางมันก็ได้หลายอย่างถ้าเราปรับไม่หนามก็เรา
อืม
มันขาด คันนี้เท่าไหร่
เจ๊ขับเอง
เจ๊ขับเอง
แน่นอนมาก
ผู้หญิงก็ขับได้
ผู้หญิงก็ขับได้นี่ ไร่ละ250บาทนะครับท่านผู้ชม อ๋อนั่นเป็นตัวเดินอยู่ตรงนู้นนะครับ หยอดข้าวพันหอมปทุมนะครับผม
แบงค์ยังไม่ได้ อย่า
อันนี้คือเฮียเจ้าของโรงสีนะครับ อ๋อตัวนี้มันจะหมุนนะครับท่านผู้ชม จะมียอย เป็นแถวดีอ่ะ โอ้ยเขาท่านะเนี่ย เฮียเคยทำนาหยอดมาก่อนไหมครับเนี่ย ครั้งแรกไหม ที่หยอด
เคยหยอดแห้งแล้วมันไม่สำเร็จพอดีฝนมันมาไล่
เคย อ๋อ อ๋อ อันนี้หยอดต้มครั้งแรกเลย
หยอดตรงครั้งแรกเลย
แต่ว่าดำอะไรก็ปกติเคยทำอยู่แล้วเนาะ
เคยทำมาแล้วเคยทำมาแล้ว
ครับ อันนี้ข้าวหอมปทุม
จริงๆจังผลผลิตจะเพิ่มมากเพิ่มน้อยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการตรงนี้เท่าไหร่นะ
อืม
แต่ว่าการหยอดกับการดำ
ครับ
ก็จะแตกต่างกันเรื่องของวันของวัชพืชงอก
อืมเกี่ยวกับการดูแล
เกี่ยวกับวัชพืชงอกเพราะว่าการดำก็ได้ต้นแล้ว
กำครับ ครับ
วัชพืชก็เพิ่งเริ่มงอก
ครับครับ
อันนี้มันงอกพร้อมกัน
ครับ
ก็เทคนิคต่างกันตรงการกำจัดวัชพืช
ครับ
ให้การเตรียมดินที่ดี
อืมอืมครับ
นั่นเองครับ
มาแล้วนะครับ แหมเจขับเองเลย <laughs> มีที่แทกล่องไปในตัวนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าอันนี้เฮียเขาแทกล่องมาแล้ว ตามจริงก็ไม่ต้องแทกล่องก็ได้นะครับ โอ้เจ๊ยังคล่องอ่ะดูดิโอ้ในข้าวมันจะหมุนลงปุ๊บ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 นะครับ
ออกไม่เข้าอะไรวะ
นะ เออลงทุกอันเลยแน่นอนนะ โอ้คิดดีแท้คูโบต้าเนี่ย
ตอนนี้ธุรกิจเรากำลังบูมเรื่องนาหยอด
อืมเพราะว่ามันทำไงเสียมันประหยัดต้นทุนเนาะ
ต้นทุน ใช่ครับ
ไร่หนึ่งในตกกิโลนะ
ปรับได้ตั้งแต่8ถึง15พี่15 กิโลกรัม
ขั้นต่ำคือ8 กิโลปกติเรา
ใช่แต่8 กิโลชาวบ้านจะชาวนาจะไม่ค่อยโอเคเราก็จะปรับให้หนาๆ
อืม อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าหวานเนี่ยก็มันก็ต้องถังหนึ่งเนาะเอ้ย
ใช่
จะสองถังครึ่งสองถังครึ่ง
ได้ถึง 35 บางคนก็30โลพี่
อืมบางคนก็สามถัง
ใช่แต่ถ้าเป็นชาวบ้านก็จะหยอดให้ได้เกือบ20โลต่อไร่ก็ได้
อืมอ๋อ
หยอดให้หนาๆเป็นโลเป็นเส้นเลยก็ได้
อืมอืม
ก็คืออยู่ที่เจ้าของนาเตรียมเขาปลูกมาด้วยครับถ้าเตรียมมาเยอะเราก็อัดให้สุด
อืม
limit เราได้
อืม
ใช่เหลือก็พรมขอบได้
แต่ว่า แต่ว่าเป็นแถวกันนี่เนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยเป็นแถวกัน
เหตุผลที่ผมให้ทำเทือกแบบแห้งๆแบบนี้คือหนึ่งเลยครับข้าวเราอะเวลาลงไปในเลนนะครับมันจะเป็นแถวสวยเลยมันจะแบบเวลาข้าวขึ้นมันก็จะขึ้นเป็นเหมือนนาดำแต่ถ้าเราเป็นน้ำถามว่าขึ้นไหมขึ้นแต่ว่าอัตราในการขึ้นมันไม่เท่ากัน
ครับ อืม อืม อืม
ไอ้ตรงที่เลนทับมันก็จะขึ้นช้ากว่าเพื่อนประมาณนี้
อืม
มีรวนดินมี
เจ๊เบาๆดับเป็นคันนา สุดคุ้มนะครับ550,000ได้รถหยอด เอ้ย เอ้ย หมุนมาแล้วปุ๊บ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 
เอ๊ะ
550,000ทำ
ไม่ได้ยอนะ
ไล่250นะครับ ตัวน้ำมันนี่ไม่เปลืองเลยนะครับ
ในกรณีถ้าซ่อมนะพี่สมมติว่ามันไม่ขึ้นเป็น
ว่าไงมาดูการหยอดของ
ไม่ซิ่งนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม
ผู้หญิงครับ
16ไร่ไหมสุทน
16 ไร่ครับ
16 ไร่เสร็จไหมวันนี้เนี่ย
หอม โอ้หยอดไปถึงเที่ยงหรอก
น่าจะ
ไวนาดำเยอะ
ไม่ต้องเติมก้าเนาะ
ไม่ต้อง แล้วอย่างรถ
นี่นะครับ
ไม่รับน้ำหนักด้วยรับน้ำหนักน้อย
ครับ
โอกาสที่เขาจะขาดน้อย
โอ้จะใส่ท่อละลั่นสักหน่อย
ถ้าเป็นรถหยอดถ้าเป็นรถหยอดที่เป็น เอารถเป็นเยอะโผล่บ้าง ดูนะดูนะดูนะ
ปึ๊บ น่าเห็นเม็ดไหมครับท่านผู้ชม เม็ดลงดีมากนะครับ
มันปรับได้ด้วยนะเม็ดอ่ะปรับได้จะเอาใหญ่หรือจะเอาเล็ก
เสมอนะครับ ไม่ตรงไม่ตรง ทำไมเอ่ย เติมข้าวหรือเปล่า สงสัยไม่ค่อยลงนะครับ โอเคครับก็วิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ